ให้ทานหมาแมว บุญที่ไม่ต้องใส่บาตรแต่ส่งผลทั้งชาตินี้และชาติหน้า ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ผู้คนเร่งรีบจนลืมหันมองรอบข้าง แต่เคยไหม ระหว่างเดินริมถนน คุณเห็นหมาตัวหนึ่ง นั่งหิว ตัวสั่นอยู่ใต้สะพาน หรือแมวผอมโซ ที่มองอาหารในมือคุณด้วยแววตาเศร้าๆ แล้วคุณหยิบข้าวในมือแบ่งให้เขา นั่นแหละ คุณพึ่งให้ทานที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องเข้าโบสถ์เลยด้วยซ้ำ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัพเพสัตตากัมมัสกา สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม แต่เมื่อใดที่เรายื่นมือช่วยสัตว์ผู้ทุกข์ เรากำลังขัดขวางผลกรรมที่เขากำลังเผชิญ และในเวลาเดียวกัน เราก็กำลังสร้างบุญใหม่ให้ตัวเอง และบุญจากการให้ทานสัตว์คืออะไร 1. บุญจากชีวิตทาน คุณต่อชีวิตเขาจากที่หิวโซไม่มีที่พึ่ง ให้เขามีโอกาสอยู่ต่อ อย่างน้อยอีกหนึ่งวัน 2. บุญจากเมตตาจิต การช่วยเหลือผู้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ทำให้ใจเราสงบอ่อนโยนทันที 3. บุญที่บริสุทธิ์ เพราะสัตว์ไม่มีอคติ ไม่มีการประจบ เราให้ด้วยใจจริง ไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วผลบุญส่งผลอย่างไร ในชาตินี้ คุณจะใจอ่อนโยนขึ้น จะมีของช่วยเหลือในยามลำบาก รอดพ้นจากภัยใหญ่อย่างคาดไม่ถึง ในชาติหน้า คุณจะได้เกิดในที่ดี มีอาหารบริบูรณ์ มีคนเมตตา อุปถัมภ์ไม่ถูกทอดทิ้ง เหมือนที่คุณเคยช่วยเขา แม้แต่การเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้าน ก็ได้บุญเช่นกัน ถ้าคุณเลี้ยงด้วยเมตตา ไม่ทอดทิ้ง ไม่เบียดเบียน คุณจะได้บุญจากการดูแลชีวิตทุกวัน บุญจากการเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และเงินทอง รวมถึงได้ฝึกความอดทน ซึ่งคือรากฐานของความเจริญทุกอย่าง การให้ทานสัตว์อาจไม่ทำให้คุณรวยทันที แต่อาจไม่ทำให้คุณรอดจากเคราะห์ใหญ่ มีคนเมตตา และที่สำคัญ คุณยังมีหัวใจที่ไม่แข็งกระด้าง บางที เศษข้าวในกล่องอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของหมาตัวหนึ่ง และอาจเปลี่ยนชีวิตหน้าของคุณตลอดไป